สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่อง I am fongbeer นะคะ จากที่หายหน้าหายตาไปนานมากๆเลย นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยนั่งถ่ายคลิปวิดีโอ ให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะเบียร์ก็ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ค่อยได้มาอัปเดตอะไรในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องการรีวิวสกินคงสกินแคร์อะไรอย่างนี้เบียร์อาจจะได้ทำคลิปได้แบบน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเบียร์จะขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่าเบียร์จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักด้วยคีโตเนี่ยเยอะขึ้นนะคะจะหลักๆเป็นอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็แบบคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่แบบช่องนี้อาจจะเป็นช่องที่แบบว่าอ่ารีวิวชีวิตประจำวันของเบียร์มากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะอยากจะรีวิวอะไรก็รีวิวเพราะว่าพวกสกินแคร์อาจจะน้อยลงอันนี้ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ตามหน้าปกเลยนะเบียร์จะมารีวิวจะมาพูดถึงการลดน้ำหนักด้วย ketogenic นะคะเป็นการลดน้ำหนักที่ได้รับความนิยมสูงสุดตอนนี้นะคะจริงๆก็นิยมมาแล้วหลายปีแล้วจนทุกวันนี้ก็ยังมีความนิยมอยู่นะคะ อ่ะจากที่เบียร์ได้ลองทานคีโตมาแล้วเนี่ยนะคะเกือบจะสองเดือนแล้วมันลดได้จริงๆนะคะแล้วก็มี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยทักมาหาเบียร์ว่ากินคีโตมันลดได้จริงไหมมันแพงจังอยากจะลดแต่อยากจะกินแต่ว่ามันแพง อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เบียร์จะมาพูดถึงห้าหัวข้อเกี่ยวกับการกินอาหารคีโตที่ทุกคนเข้าใจผิดกันแบบมากๆเลยนะคะอ่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยดีกว่านะคะที่มีคนถามเบียร์มาเยอะที่สุดว่ากินคีโตแล้วมันแพง แพงจริงไหมจะบอกเลยว่าการกินคีโตเนี่ยมันลดการใช้เงินจุกจิกของเราไปเยอะมากๆเรามาพูดถึงนะมันแพงตรงไหนคือเบียร์จะบอกว่าคนที่กินคีโตเนี่ยรสชาติที่เราควรจะรับมากที่สุดก็คือรสชาติเค็มนะคะไม่ควรรับรสหวานรสอื่นๆเลยเวลาที่เราปรุงอาหารเราใช้แค่เกลือก็ได้นะคะหรือว่าซีอิ๊วขาวบางยี่ห้อที่คีโตกินได้ก็ขวดละไม่กี่ตังค์นะซื้อขวดใหญ่ๆมาเงี้ยแล้วมันปรุงได้นานมากๆไม่มีใครใช้ซีอิ๊วขาวปรุงอาหารทีละครึ่งขวดหรอกใช่ ไหม เพราะฉะนั้นขวดหนึ่งอ่ะมันใช้ได้นานมากเพราะฉะนั้นเบียร์คิดว่าการปรุงอาหารด้วยคีโตมันไม่แพงสิ่งที่คีโตกินได้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะไขมันกินได้อะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลือกนะคะกินพวกหมูพวกไก่พวกปลาอาหารทะเลเนี่ยเรากินได้หมดเลยนะคะ <coughs> แล้วมาพูดถึงเรื่องขนมทุกคนคิดดูตอนที่เราไม่กินคีโตอ่ะเราเข้าไปเซเว่นอ่ะเอ้ยขนมที่ฉันกินได้ฉันก็หยิบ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  หยิบหยิบทุกอย่างขนมที่เรากินได้เราหยิบมาหมดแล้วทุกคนมาลองคำนวณดูนะว่าค่าขนมในแต่ละวันตอนที่เราไม่กินคีโตอ่ะมันเท่าไหร่นะคะ แล้วพอมาดูตอนนี้ตอนที่เรากินคีโตนะคะ เวลาที่เราไปห้าง แล้วเวลาที่เราเข้าเซเว่น เราดูสิ่งที่เรากินได้มีไม่กี่อย่าง อัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์ก็เป็นบางยี่ห้อที่เรากินได้นะคะ นมก็กินนมอัลมอนด์นมพิสตาชิโอนะคะ แบบที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่มีความหวานอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกกินเยอะขึ้นนะคะ เวลาที่เราไปเดินห้างบูธอาหารต่างๆ ที่เขาได้กระจายอยู่ตามกลางห้าง เวลาที่เขาจัดงาน เรากินไม่ได้เราก็จะไม่เดินเข้าไป เพราะฉะนั้นมันประหยัดไปเยอะเลยนะทุกคน ทุกคนคิดดีๆนะ มันประหยัดไปเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัดเลยนะว่าขนมคีโตเนี่ย ไม่ได้เปลืองอย่างที่คิดนะคะ จะแพงหรือถูกอยู่ที่จริตของคนกินเลยว่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือขนมคีโตใช่ไหมขนมที่เป็นของคีโตแท้ๆเนี่ยแพงจริง อันนี้เบยยอมรับเพราะว่าวัตถุดิบนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆของเขาแพงมาก แป้งถ้าปกติกิโลนึงก็ยี่สิบแปดบาทใช่ปะถ้าแบบแป้งขัดขาวธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแป้งของคีโตกิโลนึงนะคะสามร้อย สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย เก้าร้อยก็มี ส่วนน้ำตาลที่เขาใช้ทำขนมก็จะเป็นน้ำตาลหญ้าหวานน้ำตาลหล่อฮังก้วย อิลิทอลอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นกิโลนึงเกือบเก้าร้อยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเข้าใจเรื่องต้นทุนของเขา ถ้าเรากินคีโตเราทนไม่ไหวจริงๆนานๆเราซื้อกินชิ้นหนึ่งก็ได้หกสิบบาทแปดสิบบาทร้อยหนึ่งก็ไม่ได้ตายอะไรก็ไม่ตายนะคะไม่ไม่ได้เปลืองอะไรมากมาย นานๆทีซื้อกินอย่าไปซื้อกินทุกวันทุกคนอดทนฝึกวินัยของตัวเองเวลาที่เรากินคีโตเนี่ยเราต้องฝึกวินัยตัวเองไปว่าฉันต้องเป็นคนกินทางสายกลาง ขนมหวานลดได้ลดไปตัดไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะประหยัดมากๆในการกินคีโตนะคะตัดไปนะคะ ข้อนี้กินคีโตไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ จะแพงไม่แพงอยู่ที่จริตของเราเลยนะคะ โอเคมาดูข้อที่สอง ลดน้ำหนักด้วยคีโตลดจริงไหม เบียร์ขอบอกไว้เลยว่าน้ำหนักเบียร์ลงสี่กิโลในสิบสี่วันแรกลงจริงๆนะคะ มันก็จะลงเป็นพวกอ่าเขาบอกว่าถ้าเราอ้วนมากเราก็ลงมากอ้วนน้อยก็ลงน้อยอยู่ที่ค่าอะไรนะ เอ็ม บี ไอ หรืออะไรสักอย่างของแต่ละคนเลยนะคะ ว่ามันจะลงมากลงน้อยนะคะ แต่สิ่งที่ลงเยอะจริงๆเลยคือสัดส่วนนะคะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยสัดส่วนลงพวบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำคนที่กินคีโตอย่าไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักนะคะ ไม่ต้องไปชั่งน้ำหนักเยอะชั่งบ่อยก็เครียดเดือนหนึ่งชั่งครั้งหนึ่งก็พอนะคะ ไม่ต้องชั่งเยอะนะคะ แล้วแนะนำให้ชั่งตอนเช้าจะเป็นน้ำหนักจริงของเรานะคะอ่า กินคีโตลดจริงเนาะเดี๋ยวเบียร์จะให้ดูนะคะ อันนี้คือภาพก่อนที่เบียร์จะกินคีโตนะคะ เอวของเบียร์ตอนนั้นที่วัดคือสามสิบสองนะคะ ต้นขาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ มันลงนะ มันลงอย่างละเซนสองเซนนะทุกคน เอ่อ ต้นขาต้นแขนนะเนาะ เบียร์กินได้ประมาณเดือนครึ่งนะคะ จากเอวสามสิบสองลดลงมาเหลือยี่สิบแปดนะคะ สามารถใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงไซส์ เอ็ม ได้แล้วนะคะ อ่ะ อืม นี่ เห็นไหมคะ อ่ะ มันจะลงนะคะ สิ่งที่ลงเร็วที่สุดนั่นก็คือพุงของเราเวลาที่เรากินคีโตนะคะ สัดส่วนจะลงเร็วมากนะคะทุกคน สัดส่วนลงเร็วมาก ย้ำว่าสัดส่วนลงเร็วมาก แนะนำว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักเนาะ อ่ะ รูป อันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้ลงนะคะ คือแบบต้นแขนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันลงหมดเลยทุกคน มันลงเร็วมากๆนะคะ อ่ะแล้วมีคนถามอีกอันนี้ขอเสริมอีกนิดนึงเรื่องการลงของน้ำหนักนะคะ มีคนมาถามว่าเวลาที่เรากินคีโตแล้วน้ำหนักลงเร็วขนาดนี้สัดส่วนลงเร็วขนาดนี้มันเหี่ยวมันย่นไหมแน่นอนว่าถ้าเราอ้วนมากๆนะคะแล้วน้ำหนักลงฮวบเนี่ยมันเหี่ยวมันย่นแน่นอน เพราะฉะนั้นเบียร์แนะนำว่าให้ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ ในที่นี้เนี่ยในช่วงที่เรากินคีโตเดือนแรกเราไม่ควรที่จะออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ามันจะมีอาการอันนี้คือประสบด้วยตัวเองนะคะ มันจะมีอาการแบบมึนหัวเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ ในช่วงเจ็ดวันแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรกินนอนทำงานนั่งทำงานอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำผสมเกลือชมพูแล้วค่อยๆจิบไปอะไรอย่างนี้ช่วยได้นะคะ เรื่องการออกกำลังกายเบียร์แนะนำให้ผ่านพ้น สามสิบ วันไปก่อนแล้วค่อยเริ่มออกเบาๆด้วยการ cardio เบาๆเดินเบาๆอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ควรออกกำลังกายแรงนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอานะคะ อ่ะลดจริงนะคะ ข้อที่สอง confirm ว่าการลดน้ำหนักด้วยคีโตลดจริงลดเร็วมากนะคะ อย่าไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักนะ ให้ดูเรื่องสัดส่วนนะคะอ่ะมาดูข้อที่สาม อาการมีอาการอะไรบ้างอย่างที่บอกไว้ในข้อที่สองเลยนะคะ ตอนที่เบียร์กินคีโตเนี่ยในช่วงเจ็ดวันแรกนะคะ เบียร์มีอาการคืออ่อนเพลียนิดหน่อย ก็คือมันจะง่วง มันไม่ได้อ่อนเพลียในที่นี้ว่าแบบเอ้ยเราเป็นไข้หรืออะไรนะ คืออาการน่ะแล้วแต่คนเลยนะคะ แต่เบียร์โชคดีแค่ที่ว่าช่วงเจ็ดวันแรกที่กินน่ะจะมีอาการง่วงนอนเยอะมากแค่นั้นเองนะคะ แล้วอาการอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวอาการข้างเคียงรวมๆแล้วกันนะ คนที่กินคีโตอาการข้างเคียงของแล้วแต่คนนะ บางคนก็ไม่เป็น อาจจะมีการเป็นไข้นะคะ ในช่วงแบบ สองสาม วันก็จะมีอาการเหมือนเป็นไข้นะคะ แล้วก็อ่อนเพลีย อาเจียนท้องเสียหรืออือไม่ออกอะไรประมาณนี้แล้วแต่คนนะคะ ว่าจะเป็นอะไร แล้วก็จะมีผื่นคีโตด้วยนะ อันนี้แล้วแต่คนแต่ว่าเบียร์ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เป็นแค่ง่วงนอนในเจ็ดวันแรกนะคะอ่ะส่วนเรื่องอาการก็จะประมาณนี้นะคะ มาถึงข้อที่สี่นะคะ ผลข้างเคียงของการกินคีโตมีอะไรบ้างนะคะ แน่นอนว่ากินคีโตแล้วผลข้างเคียงของมันก็คือทำให้เราสวยทำให้เราหน้าเรียวแขนเล็กเอวเล็กนะคะ ผลข้างเคียงของมันนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือผลข้างเคียงของมันมีอีกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะผมร่วงนะคะ ในช่วงที่แบบว่าเข้าคีโตแบบเต็มที่แล้วช่วงห้าเดือนหกเดือนก็อาจจะมีผมร่วงบ้าง แล้วก็อาจจะหายไปเองนะคะ ก็เดี๋ยวผมก็จะกลับมาขึ้นใหม่ ก็แนะนำว่าให้กินวิตามินเสริมเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องการขาดสารอาหารนะคะ บางคนกินคีโตแล้ว เคร่งมากๆ ทำ ไอ เอฟ กินข้าววันละสองมื้อ กินข้าววันละมื้อก็มี หรือจะกินแบบกินแต่เนื้อสัตว์ตัด carb ออกไปเลย ไม่กินผักไม่กินอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีผลข้างเคียงเรื่องการขาดสารอาหารนั่นเองนะคะ บีก็แนะนำว่าให้กินวิตามินเสริมนะคะ แล้วก็ให้ทานน้ำเยอะๆ วันละ สองถึงสาม ลิตรไปเลยนะคะ หรือใครกินสีก็สีได้แล้วแต่ร่างกายแล้วแต่ขนาดตัวของแต่ละคนนะคะ ให้ลองคำนวณดูว่าวันวันหนึ่งเนี่ยฉันควรกินน้ำเท่าไหร่นะคะ มันจะมีแอปให้คำนวณอยู่นะคะ ก็ลองไปคำนวณดูเนาะ ผลข้างเคียงก็จะมีประมาณนี้ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผลข้างเคียงที่เบียร์เจอในการกินคีโตนะคะ เบียร์เจอตอนครบสามสิบกว่าวันเบียร์เริ่มมีแล้วอาการก็คือเป็นตะคริวทุกคน คือเวลานอนๆอยู่อะทั้งวันไม่เป็นนะ วิ่งรอบบ้านเดินรอบบ้านฉันไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ฉันออกกำลังกายฉันก็ไม่เป็น แต่พอเวลาที่ฉันนอนนะคะ ตีสี่ตีห้านี่ตะคริวเริ่มกินขาแล้วคือแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังนอนแบบอร่อยเลยนะช่วงตีสี่ตีห้าแล้วคือตะคริวกินเออนั่นแหละแล้วคราวนี้เบียร์ก็เลยเออไปหาข้อมูลเรื่องการกินวิตามินอะไรทำให้ฉันไม่เป็นตะคริวนะคะก็เลยไปได้วิตามินมากินแล้วก็เริ่มดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะผลข้างเคียงก็จะมีประมาณนี้เนาะมาดูข้อที่ห้านะคะ เลิกกินได้ไหมกินคีโตแล้วน้ำหนักได้ที่แล้วเลิกกินได้ไหมเลิกกินได้นะคะทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกินคีโตมาตลอดหนึ่งปีพอฉันจะออกแล้วฉันจบแบบเลยจัดเลยค่ะ ข้าวอบสับปะรดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคนนะคะเราจะไปจัดแบบจัดเต็มเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เราดีดตัวกลับมาอ้วนเพละอีกครั้งเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะใครที่คิดจะเลิกกินคีโตเนี่ยให้ค่อยๆถอยออกบอกว่าหาทางออกไม่ได้ให้ทำยังไงนะคะให้ค่อยๆถอยเป็น low carb ให้ค่อยๆเพิ่มคาร์โบไฮเดรตขึ้นวันละนิดวันละหน่อยแต่ว่าแนะนำให้ กินเป็นพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้องอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้เน้นเนื้อสัตว์เน้นกับให้มันเยอะกว่าข้าวนะคะประมาณนี้นะคะก็ก็คือให้กลับมากินกิน ไม่รู้สินะเบียร์คิดว่าบางคนนะกินคีโตมานานๆแล้วบางทีมันอาจจะติดนิสัยกินกับเยอะกว่ากินแป้งนะบางทีเราอาจจะลืมการกินข้าวไปเลยนะคะแต่ก็ให้ค่อยๆถอยแหละให้เริ่มจากการกิน low carb นะคะส่วนการที่เราเคยเคร่งเรื่องเครื่องปรุงเราก็โอเคกินเครื่องปรุงปกติไปกินน้ำตาลให้น้อยที่สุดกินแป้งให้น้อยที่สุดนะคะเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้สามารถถอยได้เลิกกินได้แต่แนะนำว่าให้ควบคุมอาหารในแต่ละมื้อแต่ละวันเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะน้ำหนักไม่ได้กลับมาอ้วนอีกอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนอ่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรนะคะก็อยากจะมาอัปเดตเนาะอ่ะทุกคนการกินคีโตมันดีจริงๆนะคะจากที่แบบว่าเบียร์ตัวแน่นๆอ้วนๆตันๆแบบเมื่อก่อนอ่ะมันทำให้เบียร์มีความมั่นใจขึ้นมากๆแต่งตัวดีขึ้นนะคะอันนี้แค่เริ่มแบบจะเข้าสองเดือนเองนะมันดีมากๆนะคะน้ำหนักลงมาสี่โลก็จริงแต่ว่าสัดส่วนลงไปเยอะมากๆนะคะเบียร์ไม่ชั่งน้ำหนักบ่อยนะช่วงช่วงแรกชั่งน้ำหนักบ่อยเราเครียดมากคือน้ำหนักมันไม่ลงไงแล้วเราแบบเฮ้ยเครียดจังเลยแต่เบียร์ไปลองเอาแบบเสื้อผ้าหรือว่ากางเกงตัวเก่าๆอ่ะกลับมาใส่เอ้ยมันใส่ได้อะไรประมาณนี้เราก็ happy เราก็มีกำลังใจในการกินต่อนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เบียร์ก็จะไม่ได้โฟกัสเรื่องน้ำหนักแล้วนะคะแล้วต่อไปนี้เบียร์ก็จะเริ่มวิ่งมากขึ้นเริ่มออกกำลังกายมากขึ้นเพราะว่าร่างกายของเบียร์เริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้วไม่ได้มีอาการใดๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูลู่วิ่งกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเบียร์จะ คลิปหน้านะคะมี plan ว่าจะไปซื้อซื้อลู่วิ่งใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะคะว่าเบียร์จะไปซื้อลู่วิ่งที่ไหนนะคะอ่ะก็สำหรับช่องนี้นะคะเบียร์ขออนุญาตแจ้งไว้นิดนึงว่าช่องนี้เบียร์ก็อาจจะไม่ได้มา ทำคลิปรีวิวนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่จะทำคลิปเรื่องคีโตเนาะอย่างที่แจ้งไว้นะคะแล้วตอนนี้นะคะทุกคนเบียร์ได้ทำช่องแยกไว้อีกช่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือช่องนี้เบียร์ขอฝากเพื่อนๆทุกคนไว้ด้วยนะคะใครที่คิดถึงเบียร์นะคะไม่ค่อยเห็นมาเสนอหน้าที่ช่องนี้เลยก็ไปดูเบียร์เสนอหน้าในช่องนี้ได้นะคะอันนี้คือช่องทยากรพระเครื่องทยากรคือใครคือเบียร์เองเบียร์ชื่อทยากรพระเครื่องนะคะเป็นอีกหนึ่งกิจการเป็นอีกหนึ่งช่องของเบียร์ที่เบียร์ได้ทำขึ้นมาก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะไปติดตามด้วยนะคะจะได้เห็นหน้าเบียร์บ่อยๆเผื่อคิดถึงนะคะก็ไปดูที่ช่องนี้ได้เลยนะคะหรือว่าใครอยากจะมีพระดีๆมาปล่อยหรือว่าอยากจะเช่าพระอยากจะแบบเฮงๆปังๆก็ลองเข้าไปติดตามที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็แชร์ไปเยอะๆเลย แชร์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 ไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเบียร์จะมาทำ ขนมคีโตแบบง่ายๆ เผื่อใครอยากจะลองทำกินเองนะคะ ก็ดู รอดูคลิปหน้าเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการทำอาหารคีโตง่ายๆตามสไตล์ของเบียร์ที่เบียร์ทำกินอยู่ตลอดในช่วงที่ลดน้ำหนักนี้นะคะ ว่ากินยังไงอยู่ยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยทำยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตให้ดูว่าใช้ชีวิตยังไงในการกินคีโตแล้วออกไปข้างนอกเนี่ย เอ๊ะมันยากไหมอะออกไปข้างนอกแล้วของกินยั่วยวนใจเยอะมากนะคะ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ยาวมากแล้วไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ